ที่เห็นในคลิปนี้นะครับคือต้นขลู่นะครับ ที่เขาเอามาทำเป็นชาสมุนไพรนะครับ ที่บ้านปากน้ำประแสนะครับเป็นชุมชนที่เขานำเอาต้นเนี่ยครับต้นขลู่นะครับแล้วก็มาเอาเด็ดใบขลู่เนี่ยมาทำเป็นชานะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปชื่อดังของชุมชนเลยนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูวิธีการ ทำชาของเขาด้วยว่าชาใบขลู่เนี่ย ที่เขาทำออกมาเนี่ยขั้นตอนเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับเมื่อกี้เราเห็นต้นมาแล้วนะครับหลังจากที่เขาเด็ดใบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมา ทำให้แห้งนะครับด้วยการคั่วแบบนี้นะฮะ ครับ เป็นการคั่วกับเตาถ่านนะครับ เหมือนกับเป็นการทำให้แห้งนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากได้ แห้งมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะเข้าเตาอบอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เป็น แห้งพอที่จะสามารถเก็บไว้ ได้นานๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอาไป ใส่บรรจุภัณฑ์นะครับเพื่อจำหน่าย เดี๋ยวเราไปดูในตู้กันดีกว่าว่าเขาขายยังไงนะครับมีแบบไหนบ้างนะฮะ กล่องนี้70นะครับแล้วก็ซอง50 บาท ชาใบขลู่ของฝากจากประแสนะครับที่กินก็ เหมือนกินชานะฮะ
ถ้าสองซองนี่ไม่รู้สัก 50เพราะว่าถ้าส่งน่ะลดให้ ถ้าว่า ถ้าส่งถ้าซื้อเยอะก็ลด 40ซองนี่นะ
นี่ครับแบบซอง50 บาท ชาใบขลู่ ได้มาแล้วครับชาใบขลู่ เดี๋ยวลองชิมนะรสชาติเป็นยังไง